trick การแลกเงินเที่ยวต่างประเทศยังไงให้คุ้มเนยเป็นคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมากๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเนยก็เลยจะมาแชร์ trick การใช้จ่ายต่างประเทศยังไงให้คุ้มกันช่วงปลายปีแล้วนะคะ
เข้า
หลายคนน่าจะมี plan ไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้แน่ๆเนยจะมาแนะนำ Travel Card ที่เนยรู้สึกว่า rate คุ้มสุดๆเลยค่ะ บัตรที่เนยต้องมีติดกระเป๋าเวลาไปต่างประเทศนะคะ ก็คือใบนี้เลยค่ะ ใบนี้คือบัตรกรุงไทย Travel Debit Card ค่ะ เพราะเขาเนี่ยแลกเงิน rate ดีได้ถึง 20 สกุลเงินนะคะ แล้วยังครอบคลุม 210 ประเทศทั่วโลก แถมยังได้ส่วนลดเครื่องบินโรงแรมรถส่งสนามบินนะคะ แล้วก็ Lounge to Airport ด้วยค่ะ ที่เนยชอบสุดนะคะ
ค่ะ
คือเขาเนี่ยมี cashback จุกๆ ถึง 0.5% สูงสุดถึง
เซ็น
1,000 บาทต่อปีนะคะ จากการรูดใช้ที่ต่างประเทศค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากๆใช้ใบนี้นะคือแทบไม่พกเงินสดหรือว่าใช้บัตรเครดิตเลยนะคะจริงๆ
แต่ ค่ะ
ถ้าใครมีเเพลนจะไปเรียนต่างประเทศใบนี้คือเหมาะมากๆ all in one สุดๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
สุด
ออกบัตรเสริมอีกใบนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายพวกโอนเบิกถอนจ่ายได้เลยยังได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ
แถม
คือคุ้มในคุ้มสุดๆเลยสมัครง่ายมากนะคะ
สมัคร
เพียงแค่มีแอป Krungthai NEXT ส่วนจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะฟรีค่าออกบัตรแล้วก็ค่ารายปีด้วยนะคะ
ฟรี
มูลค่ากว่า 350 บาทโปรนี้มีถึง 30 มิถุนายน 2568 นะคะไม่มีนะคะ
ยัง
รีบสมัครเลยค่ะ แล้วไปใช้ชีวิตต่างประเทศให้สุดคุ้มกันค่ะ